มาครับทุกคนวันนี้มีแพ็ค2พอนะครับผมเจ้าของดีเขาเติมมาให้เปิดนะสดๆร้อนๆนะครับแพ็คนี้แหละเป็นแพ็คที่ผมร่ำรวยมาแล้วนะครับผมจัดไปก่อนครับแพ็ค2พอ1ชุดนะครับผมก็เดี๋ยวเปิดเงินกันก่อนเลยแล้วกันนะ3ล้านล้านการันตีละ นะครับผม มาดูกันว่าที่เหลือเนี่ย จะร่ำรวยกันหรือเปล่านะครับนะก็เป็นแพ็คที่ผมเนี่ยร่ำรวยมาแล้วจากโมฮัมเหม็ดซาร่าก็แพ็คนี้นะครับผมเดี๋ยวมาเปิดบวก5ก่อนเลยนะครับก็เปิดไปครับใบนี้ ไม่ต้องหวังอะไรมาก นะครับผม อุ้ย เฮ้ยโอ้ใครวะกาก้าวะ บวก5อุ้ยกาก้าบวก5 500,000ถือว่าเปิดได้ดีว่ะ ผมได้จากใบนี้แหละซาร่าใบนี้109นะครับ7 ถึง 8เมาส์ค้างไว้ เมาส์ค้างไว้1เมาส์ค้างไว้2เมาส์ค้างไว้3ป่ะ นี่แหละของดีผมบอกเลย มา UT อุ้ยใครวะเนี่ยอุ้ยบอลมัดวะใครวะ ขอ8แล้วกันอุ้ย8มาโอเคใบนี้ได้8ก็ถือว่าโอเค ส่วนใหญ่คนได้7กันนะเว้ย แต่ราคาแบบว่าโอ้โห 2,000 เนี่ยต้องอะไรสักประมาณสัก10ล้านล้านแล้วกันอะสัก10ล้านล้านใบนี้ผมต้องได้6ล้านล้านเพื่อความคุ้มอะแต่ขอตัว10ล้านล้านมาแล้วกันมา ทุกคนขอ1ไลค์ทุกคนขอ1ไลค์หลังบาซ่าโอเคเขาอยากได้หลังบาซ่าขอปูโยปูโยมีแล้วเอ้ยเอาปูโยแหละเอาปูโยไว้ก่อนเอาคุ้มไว้ก่อนนะเจ้าของดีบาท่ามาร์คบาท่าปูโยลาฟาเอลมาเกรส3ตัวเนี้ยเจ้าของดีเขาเชียร์บาซ่าเว้ยเขาฟูบาซ่ามาตัวบาซ่าครับตัวไหนก็ได้ แต่ว่าเน้นกองหลังปูโยมาเกรสคิสเตนเซนมาร์คบาต้า มาร์คบาต้านี่กากสุดเลยแต่ถ้ามาก็ดีนะครับเมสโตเมซี่โซลงโซเลสมาเหอะ ไป มากูขอ CU ก่อนอันดับแรกครับมึงเป็น CU ก่อน โอ้โห DC โอ้โห โอ้โหแล้วมัดลิดด้วย เจ้าของก็ดีครับผมขอโทษ เขาอยากได้หลังบาซ่ามันมาวัดลิดไอ้เหี้ย หากใครกำลังมองหาร้านเติมเกม FC online เติม FC MC เติมเชลหรือบัตรกาลีน่าเติม M ในเกมถูกกว่าเติมเองแน่นอนและบริการอื่นครบวงจรขอแนะนำร้านโอ๊ตช็อปร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเพจจริงต้องมีติ๊กถูกสนใจ add ไลน์ไปได้เลยนะครับ มาทุกคนแพ็ค 2,000 อีกสักแพ็คหนึ่งเดือนนี้นะครับไหนๆมันก็ให้ซื้อได้หลายครั้งแล้วผมเอาขออีกสักกล่องหนึ่งแล้วกันนะไป ซื้อเลยแล้วกันเราก็เปิดได้แค่นี้แหละคนอื่นเขาเปิดกิจเปิดกงเปิดกิจเราเปิดแพ็คพอนะครับเงินมีแค่นี้เปิดเงินก่อนเลย3ล้านล้านแน่นอนอยู่แล้วอันนี้แล้วก็บวก5ไปเปิดอย่างรวดเร็วอันเนี้ยไม่เอาอะไรมากหรอก บวก5ว่ะ ไข่วะเนี่ยแม่งไฟยังไม่มีเลย อุ๊ยโอลิกี้ ถ้าออกตัวนี้ผมจะทำฟูมิลานเว้ยโอ้ยไม่ มันย้ายไปแล้วนี่หว่า <laughs> เอาตัวอื่นแล้วกันนะ จะได้อะไรบ้างวะเนี่ยสำหรับแพ็คเนี้ย คือถ้าได้ไม่ถึง10 ล้านล้านก็คือแย่อยู่นะ109เดี๋ยวใบที่ผมลั่นอะใบที่ผมลั่นกับซาร่านะใบเนี้ยนะทุกคน นี่ใบลั่นผมเลย เหมาหาย ไป ใบแรกขอบวก8เลยได้ไหม บวก8 CU ได้ไหมอุ้ย MDL บราซิล ดักล้านลุย บวก8ไหมบวก7ด้วยไอ้สัตว์ โอ้โหนึกว่าจะลั่นตั้งแต่ใบแรกแล้ว บราซิล ST หน่อยก็ไม่ได้ ผม ST อาร์เซนอลร้องโอ้ยเลย อย่างน้อยมันก็แพงอยู่นะ ถ้าบวก8อะตัวนั้นน่ะกาเบรียลเฮซุสอะอันนี้แม่งบวก8ยังไม่มาเลยเนี่ยโอ้คิดผิดประมาณเปิดแพ็ค2,000เนี่ย ขอแจมแจมขอแจมแจมเลข1ไป โด CU มาคือจบ มันจะมายังไงวะไอ้เหี้ย3 2 1ไปแล้ว ขอ CU ก่อน อันดับแรกอะ โอ้โห24 EP อ๋อ อ๋อใครวะอ๋อโคตรเจ๋งเลย <laughs> โอ้โหโคตรเจ๋งเลยว่ะ ใครก็ไม่รู้เลยนะ ลูกนี้เปิดแพ็ค4,000เนี่ย ไม่ได้อะไรเลยแพ็คเนี้ยผมบอกเลยนะ ไม่ได้อะไรเลยแต่ว่าดักร้านลุยก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่นะ ถ้ามาบวก8ก็ เปิดทำไมวะเนี่ย เปิดเพื่อ นะฮะของแถมแพ็คแถมจาก FC Member นะ เติมเข้าไปทุกเดือนมันได้ทุกเดือนนะอันเนี้ยมันมีการ์ดเฮ้ยได้ TC นี่หว่าเออว่ะผมได้อัพนักเตะแล้วว่ะก็มันมีอะไรบ้างวะเนี่ยดูก่อนมีการ์ดใบเดียวเองนะ VS VIP แล้วก็ TC พวกเนี้ยมีการ์ดใบเดียวก็แถมไปครับใบนี้นินจาเต่าตีเองเหรอครับบวก9ใช่ครับตีเองนะไปใบนี้ไม่มีอะไร ตัวแพงไม่รู้ตัวไหนด้วยแต่ตอนเนี้ย ถ้า LN ก็มาก็แพงอ่ะเออ LN ว่ะ อังกฤษว่ะ CM ว่ะ บวก8ไหม บวก8สักโคก็โอเค วันนี้เรทบวก8ผมออกดีนะเนี่ย